สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะแล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าอ่าถ้าเกิดว่าแม่ค้าพูดชื่อพระผิดยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ พี่อย่าถือสาแม่ค้าเลยนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจ้ะพี่ อันนี้หนูจะประเดิมอันนี้ก่อนจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยจ้ะอ่าเจ้าของเก่าเขาบอกว่าอันนี้เขาทำมาจากกะลานะคะ พี่แต่ส่วนตัวแม่ค้าแม่ค้าไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาทำมาจากอะไร อันไหนที่ถามได้หนูก็ถามค่ะพี่ถามมาแล้วลืมพูดผิดก็อย่าว่ากันนะคะ พี่นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวจ้ะพี่เป็นเจ้าสัวปู่บุญจ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่สวยงามมากค่ะพี่ ถ้าเกิดมันสั้นไปหรือว่ายังไงพี่ก็แกะเอาไปร้อยใหม่ก็ได้นะคะ พี่แล้วแต่คนชอบเนาะอันนี้หนูส่วนตัวหนูได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ แต่ถ้าเด็กๆก็ใส่ได้คนโตก็ใส่ได้ค่ะพี่นะคะเนี่ยค่ะ นะคะพี่เป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยพร้อมเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะหกร้อยบาทพอจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นข้อมือหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นข้อมือพร้อมเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่หกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนะคะตามภาพนะคะพี่นะคะแล้วก็จะมีลูกขั้นตุ้มขั้นตุ้มนะคะพี่นะคะหนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋าน่ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะขอขอโทษจ้ะหกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเส้นนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะเนี่ยค่ะเป็นตะกรุดแล้วก็ขั้นตุ้มนะคะแล้วก็มีรอยจานแล้วก็มีเชือกให้มัดอย่างนี้นะคะพี่นะคะแล้วแต่ใครข้อมือใหญ่ข้อมือเล็กนะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่พี่แอดไลน์หาหนูได้เลยนะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะพี่สังเกตดูจ้ะพี่ตะกรุดจะมีรอยจานทุกดอกจ้ะพี่ตรงนี้ก็มีรอยจานค่ะพี่ขานะคะตามภาพค่ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่าจ้ะ หนึ่งพัน บาทจ้ะมีรูด้วยจ้ะพี่มีรูจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะคะพี่นะคะมันจะอวบๆอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้หนูวางบนฝ่ามือนะคะพี่หนูวางบนฝ่ามือก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโพวัดคลองหมาเน่านะคะพี่สนใจยังไงแอดไลน์มาคุยกันได้ค่ะพี่หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะพี่แม่ค้าใจดีนะคะพี่ใจดีเหมือนหน้าตาละค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสลอดกอจ้ะพี่ สลอดกอถักเอ่อถักเชือกแล้วจะมีห่วงจ้ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ลูกสลอดกอนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จก้อนจ้ะพี่จ๋าหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้ารู้สึกว่ามีเก้าองค์จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะสมเด็จก้อนนี้มีเก้าองค์นะคะพี่ไม่สามารถถอดออกได้นะคะพี่มันติดกันมาอย่างนี้ค่ะพี่หนูได้ติดกันมาอย่างนี้เลยนะคะพี่ค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ สมเด็จก้อนนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่สมเด็จก้อนเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวจ้ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวนะจ๊ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าหนูได้มาสภาพนี้เลยนะจ๊ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อไสวจ้ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ดอกเล็กจ้ะประมาณนี้จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดดอกเล็กค่ะพี่ขาหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ตามภาพไปนะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะส่วนนี้จะเป็นเบี้ยแก้ถักเชือกถักค่ะพี่เบี้ยแก้เชือกถักเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นเบี้ยแก้เก่านะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นมีดค่ะ อันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะด้านบนจะเป็น เป็นพระพิฆเนศหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะไม่ใช่งานนะคะพี่ไม่ใช่งานนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ นะคะเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะตามภาพไปนะคะพี่นะคะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะนะคะเอ่อจะเป็นพระพิฆเนศอย่างนี้นะคะพี่ หนึ่งพัน บาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นอ่าครูบาวังจ้ะพี่เป็นม้าเสพนางครูบาวังนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่เป็นม้าเสพนางจ้ะพี่จ๋านะคะมีม้ามีผู้หญิงค่ะพี่นะคะ แล้วก็จะเขียนข้างหลังว่าครูบาวังสีพึ่งม้าเสพนางจ้ะสภาพด้านในแป๊บนะคะพี่แกะออกหรือเปล่านี่ยังไม่รู้เลย ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่นะใกล้แล้ว ถ้าไม่ออกก็ไม่ได้ดูหรอกค่ะพี่ แป๊บนึงนะคะออกแล้วเนี่ยค่ะ ด้านในจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่เหมือนผู้หญิงผู้ชายจูบกันนะคะพี่อันนี้ก็แม่ค้าก็สันนิษฐานตามที่เห็นเหมือนแขนกับแขนประคองกันนะคะพี่นะคะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะม้าเสพนางครูบาวังหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า แป๊บนึงค่ะพี่ปิดก่อน ส่วนอันนี้จ้ะ ปู่ทิมจ้ะฝั่งตะกรุดจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะขุนแผนปู่ทิมฝั่งตะกรุดองค์เล็กไม่ใหญ่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นลิงจับหลักค่ะ ลิงจับหลักมีรอยจานจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ลิงจับหลักนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นลิงจับหลักนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่ขาจะเป็นพระหน้าปก หลังศิวลีจ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้นะคะพี่นะคะ เป็นสมเด็จพระนปกหลังแม่ธรณีจ้ะพี่สวยงามมากนะจ๊ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆอย่างนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีจ้ะขอไปที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่ออีจับขอบอย่างนี้นะคะพี่มีห่วงอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เจริญพรนะจ๊ะพี่จ๋านะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋า เขียนว่าหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ วัดช่องแคนะคะพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญเจ้าสัวปู่บุญขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ นะคะพี่เป็นหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขจับขอบจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยค่ะเป็นหลวงปู่สุขจับขอบนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่พ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาหลังแบบจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทองจ้ะพี่ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทองวัดอะไรเนี่ยวัดราชโขงอะไรเนี่ย วัดราชโยธาสองสี่เจ็ดศูนย์จ้ะ หลวงปู่ทองจ้ะวัดราชโยธาสองสี่เจ็ดศูนย์จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นหลวงปู่ทองจ้าส่วนอันนี้จะเป็นท้าวเวสจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไร ท้าวเวสไม่ทราบว่าของที่ไหน เนี่ยค่ะพี่ ตามภาพค่ะ ท้าวเวสนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยม ห้าร้อยบาทจ้ะ ตามสภาพนะคะส่วนตัวแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาค่ะพี่ปิดตามีสองพิมพ์จ้ะ แร่บางไผ่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนี่อันนี้คือองค์ที่หนึ่ง ปิดตาแร่บางไผ่องค์ที่หนึ่งเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนองค์ที่สองจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่องค์ที่สองจ้ะพี่ได้มาคู่กันนะจ๊ะ นะคะ หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่แต่รู้ว่าเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีกี่พิมพ์ด้วยจ้ะ เนี่ยค่ะองค์นี้หกร้อยบาทจ้ะองค์ที่สองจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟเขาบอกว่าเป็นพิมพ์หน้ายักษ์อะค่ะพี่เขาบอกว่าเป็นพิมพ์หน้ายักษ์นะคะพี่พ่อเงินกุวัดท่ามะไฟจะหกร้อยบาทพอจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟพิมพ์หน้ายักษ์หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมจ้ะ มีรอยจานนะคะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพ่อกั่นจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อกั่นนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระครูพิบูลคณารักษ์จ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลคณารักษ์นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจับขอบจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจับขอบจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นพระรอดจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพระรอดนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญวัดบ้านแหลมจ้ะพี่นะคะเป็นห่วงเชื่อมอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เนี่ยค่ะด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดบ้านแหลมนะคะพี่หลวงพ่อวัดบ้านแหลมห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเต่าจ้ะพี่เต่า อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ เต่านี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นสังกระจายค่ะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่สังกระจายหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะเป็นสังกระจายหลวงปู่โต๊ะเป็นเนื้อผงนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้จะเป็นอ่า หนูไม่ทราบว่ามันคืออะไรค่ะพี่นะคะรู้ว่าเป็นเนื้อเมกะพัดจ้ะไอ้เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์เหมือนยืนอุ้มบาตรแล้วจะมีข้างบนเหมือนพระพุทธนั่งอยู่ข้างบน ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานและมีรอยลงทองหน่อยๆค่ะพี่ หนูไม่ทราบว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะพี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทถ้าเกิดพี่จะปิดพี่ก็บอกว่ามีพระยืนอุ้มบาตรแล้วจะมีพระพุทธนั่งอยู่ด้านบนนะคะหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้ค่ะ ห้าร้อยบาทพอจ้ะ รูปหล่อพ่อเงินนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่จ๋านะคะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ขา ด้านหลังจะมีรอยจานค่ะพี่นะคะถ้าเกิดสนใจองค์ไหนนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่จ๋าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะเป็นเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้า โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขาแล้วถ้าเกิดว่าหนูพูดชื่อภาพผิดยังไงหนูต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระบ้านไอ้ การะเกตุพุทธคุณพระเครื่องค่ะพี่โอเคค่ะสวัสดีค่ะ